สวัสดีกันอีกครั้งค่ะ คุณผู้ฟังและผู้ติดตามที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้บทที่ 10 มาใน part ที่ชื่อว่า ศิโรราบในความสัมพันธ์ส่วนตัวค่ะ เราไปเริ่มต้นฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วคนที่ต้องการจะใช้ฉัน ครอบงำฉัน หรือควบคุมฉันล่ะ ฉันต้องศิโรราบให้คนพวกนั้นด้วยหรือ คนพวกนั้นตัดขาดจากจิตเดิมแท้ พวกเขาจึงพยายามโดยไม่รู้ตัวที่จะดึงพลังงานและรวบอำนาจไปจากคุณ จริงอยู่ที่มีแต่คนที่ขาดความรู้ตัวเท่านั้น ที่จะพยายามใช้หรือครอบงำผู้อื่น แต่ก็จริงเช่นกันที่มีแต่คนที่ขาดความรู้ตัวเท่านั้น ที่จะใช้ ถูกใช้หรือถูกครอบงำได้ ถ้าคุณต่อต้านหรือต่อสู้กับพฤติกรรมที่ขาดความรู้ตัวของผู้อื่น คุณก็จะขาดความรู้ตัวไปด้วย การยอมจำนนหรือศิโรราบ ไม่ได้หมายความว่าให้ยอมถูกคนพวกนั้นใช้ ไม่เลย มันเป็นไปได้ที่คุณจะบอกเขาว่าไม่อย่างหนักแน่นและชัดเจน หรือเดินออกจากสถานการณ์นั้นไปเลย ในขณะเดียวกันก็ยังอยู่ในสภาวะที่ไร้แรงต้านภายในด้วย เวลาที่คุณบอกว่าไม่กับใครหรือสถานการณ์ใด อย่าให้มันมาจากแรงต้าน แต่ให้มาจากการระลึกรู้ หรือตระหนักรู้ชัดเจนว่าสิ่งใดใช่หรือไม่ใช่สำหรับคุณณขณะนั้น ปล่อยให้มันเป็นไม่แบบไร้แรงต้าน ไม่แบบมีคุณภาพสูง และไม่ที่ปลอดพลังลบทั้งมวล ที่จะไม่สร้างความทุกข์ขึ้นมา และถ้าฉันอยู่ในสภาพที่มีเหตุให้ไม่พอใจในที่ทำงาน ฉันพยายามศิโรราบแล้วนะ แต่มันก็ยังเป็นไปไม่ได้ ยังคงมีแรงต้านเกิดขึ้นมาตลอด ถ้าศิโรราบไม่ได้ คุณต้องทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้ พูดมันออกมา หรือทำอะไรที่จะทำให้สถานการณ์นั้นเปลี่ยนไป ไม่ก็เอาตัวออกจากตรงนั้น รับผิดชอบชีวิตตัวเอง อย่าทำให้จิตเดิมแท้ของคุณที่งดงามและเจิดจ้าต้องแปดเปื้อน อย่าสร้างพลังลบที่จะเป็นมลพิษต่อโลก อย่าปล่อยให้ความทุกข์สิงสถิตในตัวคุณ ไม่ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบไหน ถ้าคุณทำอะไรไม่ได้เลย เช่น ถ้าคุณอยู่ในคุก งั้นคุณก็มีทางเลือกแค่สองทาง นั่นคือ ต่อต้านมันหรือยอมจำนน จะถูกพันธนาการกับเงื่อนไขภายนอก หรือเป็นอิสระภายใน เลือกจะทุกข์ หรือเลือกความสงบภายใน ในการดำเนินชีวิตกับโลกภายนอก เรายังต้องฝึกไม่ต่อต้านด้วยไหม เช่น ถ้าเกิดว่าไม่ต่อต้านความรุนแรง หรือฝึกเฉพาะที่เกี่ยวกับชีวิตภายในของเราก็พอ แบบนั้นน่ะ คุณห่วงแค่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับภายในตัวเองก็พอ นั่นคือเรื่องหลัก แน่นอนมันจะเปลี่ยนวิธีดำเนินชีวิตในโลกภายนอกของคุณเอง รวมถึงความสัมพันธ์และด้านอื่นๆด้วย ด้วยการศิโรราบ ความสัมพันธ์ของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง ถ้าคุณไม่เคยยอมรับสิ่งที่เป็น คุณย่อมไม่สามารถรับใครในแบบที่เขาเป็น คุณจะตัดสิน วิจารณ์ แปะป้ายในใจ ปฏิเสธ หรือพยายามจะเปลี่ยนเขา ยิ่งกว่านั้น ถ้าคุณยังคงเห็นปัจจุบันเป็นเพียงหนทางสู่จุดหมายในอนาคต คุณจะทำให้ทุกคนที่พบเจอหรือเกี่ยวข้อง กลายเป็นหนทางสู่จุดหมายด้วยเช่นกัน ความสัมพันธ์ ความเป็นมนุษย์ จะกลายเป็นเรื่องที่สำคัญรองลงมาหรือไม่สำคัญเลย สิ่งที่คุณจะได้จากมันต่างหากที่เป็นเรื่องหลัก ไม่ว่าจะเป็นการตักตวงผลประโยชน์ อำนาจ ความเพลิดเพลินทางกาย หรือการสนองตัณหาจนอิ่มเอม ผมขออธิบายให้เห็นภาพว่า ศิโรราบส่งผลอย่างไรในความสัมพันธ์ เมื่อคุณเกิดมีปากเสียง หรือมีเหตุให้ต้องขัดแย้ง บางทีกับคู่หูหรือคนใกล้ตัว เริ่มด้วยการสังเกตว่า คุณปกป้องสถานะของตัวเองแค่ไหน เวลาถูกโจมตี หรือรู้สึกถึงพลังความก้าวร้าวในตัวคุณ ขณะโจมตีอีกฝ่าย สังเกตสิ่งที่ติดมากับมุมมองและความคิดเห็นของคุณ รู้สึกถึงพลังงานจากความคิด ความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลัง ความอยากเป็นฝ่ายถูก และอยากให้อีกฝ่ายผิด นั่นแหละพลังของอัตตา คุณทำให้มันมีสติได้ด้วยการรับรู้มัน รู้สึกถึงมัน เต็มที่เท่าที่ทำได้ และวันหนึ่งระหว่างถกเถียงกัน จู่ๆ คุณจะตระหนักเองว่าคุณมีทางเลือก แล้วคุณอาจตัดสินใจวางปฏิกิริยาของตัวเองลง แค่เฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้น คุณยอมจำนน ผมไม่ได้หมายถึงแค่พูดว่า โอเค คุณถูก พร้อมชักสีหน้าประมาณ ฉันอยู่เหนือจิตที่ไร้สำนึกแบบเด็กๆพวกนี้ เพราะนั่นแค่ย้ายแรงต้านไปอยู่ระดับอื่น อัตตายังบงการอยู่เหมือนเดิม และอ้างว่าฉันเหนือกว่าใคร แต่สิ่งที่ผมกำลังพูดเป็นการกำจัดพลังงานจากความคิด ความรู้สึกทั้งหมดในตัวคุณ ที่กำลังต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจ อัตตาฉลาดเป็นกรด ฉะนั้นคุณต้องไวและรู้ตัวให้มาก ต้องรู้ตัวทั่วพร้อม และซื่อสัตย์กับตัวเองเต็มร้อยว่า คุณเลิกยึดมั่นกับจุดยืนทางความคิดแล้วจริงหรือไม่ คุณถึงจะเป็นอิสระจากมันได้ ถ้าจู่ๆคุณรู้สึกตัวเบา รู้สึกสงบนิ่งลึกๆอย่างชัดเจน นั่นเป็นสัญญาณที่ไม่มีทางผิดพลาดว่า คุณยอมศิโรราบแล้วจริงๆ แล้วสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นกับจุดยืนของอีกฝ่าย เวลาที่คุณเลิกป้อนพลังงานให้กับมันผ่านการต่อต้านแล้ว เมื่อไม่ยึดมั่นกับจุดยืนทางความคิด การสื่อสารที่แท้จริงจึงเกิดขึ้น แล้วการไม่ต่อต้านเวลาเผชิญหน้ากับความรุนแรง ความก้าวร้าว หรืออะไรทำนองนั้นล่ะ การไม่ต่อต้านไม่จำเป็นต้องหมายถึงไม่ทำอะไรเลย มันแค่หมายความว่ากระทำโดยไม่ตอบโต้ จำคำสอนที่ลึกซึ้งที่อยู่ภายใต้การฝึกศาสตร์การต่อสู้แบบตะวันออกให้ดี นั่นคือไม่ปะทะแรงของฝ่ายตรงข้าม ผ่อนตามเพื่อเอาชนะ ที่บอกว่าทำโดยไม่ทำ ในขณะที่คุณรู้ตัวทั่วพร้อม ถือเป็นการกระทำที่มีอานุภาพมาก ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือเยียวยาสถานการณ์และผู้คนให้ดีขึ้น ในลัทธิเต๋ามีคำว่า อู่เว่ย ที่แปลว่า การกระทำที่ไร้การกระทำ หรือนั่งนิ่งเฉยไม่ทำอะไร ในประเทศจีนสมัยโบราณ นี่ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในคุณธรรม หรือการบรรลุขั้นสูงสุด มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการนิ่งเฉยในสภาวะจิตปกติ หรือให้ชัดกว่าคือ สภาวะที่จิตขาดความรู้ตัว ที่เกิดจากความกลัว ความเฉื่อย หรือความลังเล ทว่า ทำโดยไม่ทำ ที่แท้จริงนั้น แสดงในของการไร้แรงต้านภายใน และการรู้เนื้อรู้ตัวมาก ในทางกลับกัน ถ้าต้องทำอะไรสักอย่าง คุณจะไม่แสดงปฏิกิริยาจากความคิดที่มีเงื่อนไขอีกแล้ว แต่จะตอบสนองจากจิตปัจจุบัน หรือความรู้ตัวทั่วพร้อม ในภาวะนั้นสมองคุณจะปลอดแนวความคิดทั้งปวง รวมถึงแนวคิดเรื่องอหิงสาด้วย แล้วใครจะเดาได้ว่าคุณจะทำอะไร อัตตาเชื่อว่ามีความเข้มแข็งซ่อนอยู่ภายใต้การต่อต้าน ทั้งที่ความจริงแล้ว การต่อต้านตัดคุณออกจากจิตเดิมแท้ ซึ่งเป็นจุดเดียวที่เป็นขุมกำลังอย่างแท้จริง การต่อต้านคือความอ่อนแอกับความกลัวที่แอบแฝงอยู่ในรูปของความเข้มแข็ง สิ่งที่อัตตามองว่าอ่อนแอ คือจิตเดิมแท้ของคุณ ที่เป็นพลังบริสุทธิ์ผุดผ่อง สิ่งที่มันมองว่าเป็นความเข้มแข็ง ที่จริงคือความอ่อนแอ ฉะนั้น อัตตาจึงอยู่ในโหมดต่อต้านตลอดเวลา และสวมบทบาทจอมปลอมเพื่อปกปิดความอ่อนแอ ที่แท้จริงแล้วมันคือพลังของคุณ จนกว่าจะศิโรราบ บทบาทสมมุติที่ขาดความรู้สึกตัว จึงมีส่วนในปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ เมื่อศิโรราบ คุณไม่ต้องการกลไกป้องกันตัวของอัตตาอีก และไม่ต้องการหน้ากากจอมปลอมแล้ว คุณกลายเป็นคนเรียบง่ายและตรงไปตรงมา นั่นมันอันตรายนะ อัตตาจะบอกคุณอย่างนั้น เธอจะถูกทำร้าย เธอจะอ่อนแอ แต่สิ่งที่อัตตาไม่รู้คือ มีแต่การปลดปล่อยแรงต้านในใจเท่านั้น หรือการเป็นคนอ่อนแอในความคิดของมัน จะเป็นทางเดียวที่คุณจะพบความแข็งแกร่งที่มิอาจทำลายได้อย่างแท้จริง